สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เขาจะเข้าไป มุ่งหน้าเข้าไปอยุธยาเนาะจังหวัดแต่ว่าก็อยู่ตอนนี้อยู่วังน้อยฮอดจังหวัดอยุธยาแล้วแต่ว่าที่มุ่งหน้าเข้าไปในเมือง เมืองอยุธยาตอนนี้ยังอยู่อำเภอวังน้อยซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งของ เนาะของจังหวัดอยุธยาแล้ว ตอนนี้ตอนสวยๆเวลาเที่ยง สิบสองโมงครึ่งแต่ว่าฝนตกว่าสิไปไหว้พระภาวนานะท่านผู้ชมฝนตกก็ได้ไปก็ไปอย่างนั้นเนาะเพิ่นก็ถือว่าฟ้าฝนยามฝนเขาก็ ถือว่า ปฏิเสธบ่ได้เนาะเรื่องฝนตกฝนรินน่ะยามฤดูฝนเด้เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาเนาะ สิงหาก็ท้ายและท้ายสิเบิดฝนแล้วเดี๋ยวยังตกอยู่เนาะท่านผู้ชม สิงหากันยาก็เบิดละอีกอีกอดเอาอีกประมาณเดือนหนึ่งมันก็สิเบิดละฝนนั่นนะ ตอนนี้ เนาะ มาไหว้พระไหว้เจ้าเนาะ ไปไปเหนือลงใต้มันก็ เนาะเราต้องผ่านอยุธยาตลอดเด้ภาคอีสานเขาก็ได้ต้องได้มาผ่าน วังน้อยอยุธยานี่ตลอดฉะนั้นคุณก็ว่าไปให้ลามาให้ขอเพิ่นว่ามา เนาะ ถือว่าเป็น อันนึงกิจกรรมอันหนึ่งของชาวพุทธศาสนาก็คือ พุทธศาสนิกชนที่ว่า มีการเลื่อมใสหรือว่าปฏิบัติตามเนาะ อันนะพระพุทธศาสนาหรือว่าพระพุทธเจ้าที่ว่าบอกสอนสั่งสอน เนาะ ไว้ในคัมภีร์หรือว่าในพระไตรปิฎกนั่นล่ะถือว่า พระไตรปิฎกถือว่าแม่นเนาะอาจจะว่าแม่นระเบียบหลักการ
อีกแปดร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยาสามศูนย์สี่หก
ระเบียบหลักการก็คือการนั้นนั้น อันนั้นบอกสอนของพระพุทธ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะคนแล้วก็มีการเขียนต่อๆกันมา เนาะอันน่ะ อันนี้ค่อยว่าเฮาชาวพุทธก็ก็ ก็ ก็แม่นปฏิบัติตาม อาที่ว่าจนกลายเป็นฮีตของประเพณีอันดีงาม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยา
ของชาวพุทธนั่นแหละ เออเฮาสิไปอยู่
สามศูนย์สี่หก
อยู่ประเทศใดเนาะอยู่ประเทศลาวประเทศไทยประเทศอัน อันนั้นอันใดก็ตามประเทศเขมรประเทศไหนที่ว่ามี ถือศาสนาพุทธหั่นก็ถือว่ามีวัดด้วยแหละถ้ามีวัดเฮาไปเฮาก็ต้องได้ไป เนาะ ไปอันนั้นนมัสการกราบไหว้บูชา เนาะไปบ้านเพิ่นก็ไป เนาะไหว้ พระภาวนาบ้านเพิ่นเนาะ อันนั้นอันนี้เป็นฮีตของประเพณีอันดีงามอันหนึ่งของ พุทธศาสนิกชนก็คือชาว ไทยก็คือชาวลาวก็คือชาวต่างประเทศที่เลื่อมใสในพุทธศาสนานะ เบิ่งไปเบิ่งไปนี่แหละกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดอยุธยาเมืองเมื่อไม่จังหวัดเมืองอยุธยาอันนี้จังหวัดแล้วเป็นหยังค่อยว่าเฮาค่อยว่ามาไหว้พระภาวนาอยู่อยุธยาอันนี้ตามอันนั้นนะคนทั่วไปก็คือข้าพเจ้านี่คือว่าอยู่อยุธยานี่ถือว่ามีวัดที่หลายที่สุดอันที่ว่าวัดนี่อยากว่าติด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 กันพุ่นล่ะเป็นวัดที่เก่าแก่อีกบ่แม่นวัดสร้างใหม่วัดเก่าแก่มาได้อันสมัยพุ่นล่ะคือเอาสมัยอยุธยากรุงศรีอยุธยาแม่นอันบ่ต่ำกว่าที่จริงอันอันวัดยังเกิดก่อนกรุงศรีอยุธยาอีกพูดว่าเป็นพันปีแล้วนะหั่นน่ะพันพันปีมาแล้วหลังจากที่ว่าอันนั้นพระหลังจากที่ว่านั้นอันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้เนาะละสังขารไปแล้วเนาะหั่นน่ะแล้วเพิ่นก็แม่มีการเผยแพร่ศาสนาพุทธนี่ลงมาอันน่ะจากเนปาลเนาะมาทางมาทางอันตะวันออกตะวันออกก็มีพม่ามีไทยมีลาวมีจีนที่บอกทิเบตมื้อนั้นล่ะทางเหนืออันนั้นน่ะอันเรื่องราวมันเป็นแนวนั้น
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนโรจนะ
แล้วก็เพิ่นก็มาสร้างวัดนี่แหละ
ขับต่อไปบนถนนโรจนะอีกสิบกิโลเมตร
เนาะ เพิ่นมาสร้างวัดแล้วก็มาสร้างพระพุทธรูปเนาะอันน่ะพระพุทธรูปถือว่าสวยงามคือว่าอยุธยาที่เป็นเมืองที่ว่ามีแต่มีแต่อันนั้นวัดพระพุทธรูปว่าซั่นไปถือว่าเคร่งครัดในพุทธศาสนาเนาะอืมแต่ว่าก็เป็นน่าเสียดายเนาะเมื่ออันน่ะน่าเสียดายเมื่อหลังจากอันนั้นน่ะนั้นมาเนาะพันกว่าปีก็ลุดมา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 หันก็มีการลบล้าฆ่าฟันกันเนาะเนาะระหว่างอันน่ะพม่ากับอันกรุงศรีอยุธยานี่แหละเนาะลบล้าฆ่าฟันกันเจ้าลบข้อยข้อยลบเจ้าก็เฮ็ดให้อยุธยานี่เกิดอันเนาะเกิดอันถูกม้างเพทำลายย้อนย้อนนั่นบ่ว่าซะย้อนว่าศัตรูหั่นแหละบ่ว่าว่าแต่พม่าเนาะเพราะว่าศัตรูมาเพพังทำลายเนาะแล้วเฮ็ดแนวใดชาวอันนั้นน่ะชาวเมืองอยุธยานี่นะเพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นสิปกปักรักษาพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าเอ่อพระพุทธรูปเนาะเป็นตัวแทนอันหนึ่งของพระพุทธเจ้าหั่นแหละเพิ่นก็เลยว่าอันพระเนาะพระพุทธรูปแต่ละองค์หั่นนะเพิ่นนั่นน่ะเอาปูนเนาะสมัยกี้บ่มีซีเมนต์เด้เนาะบ่มีปูนซีเมนต์เอาปูนนั่นนี่โอบเนาะโอบพระลางเทื่อก็ก็เป็นอันน่ะพระพุทธรูปอันน่ะทองคำผู้ใดหรือว่าทองสำริดผู้ใดเอาโอบเอาปูนนั้นโอบ เนาะโอ้พระพุทธให้มันคือกับใหญ่ขึ้นเนาะบ่เห็นแหละข้างในนั่นน่ะ วิธีหนึ่งเนาะเพิ่นโอบวิธีที่สองเพิ่นเอาไปฝังไว้แคมน้ำ เนาะ เอาฝังไว้แคมน้ำเพื่อว่าให้เขาจื้อง่ายแคมตะฟังหั่นแหละเนาะ วิธีที่สองเนาะ หั่นน่ะก็ก็ฝังไว้แล้วหลังจากบ้านเมืองสงบขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เลยเอาขึ้นมาเนาะบางบางเทื่อก็ลืมเพราะที่มันบ่มีรูปถ่ายบ่มี อันนั้นแนวเขียนก็เขียนอยู่เขียนใส่ใบลอกใบลานไว้แต่ว่าใบลานก็เสียแล้วก็เลยบ่มีผู้ใดสืบทอด ถามหาหั้นน่ะสืบราวสาวหาเพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่มันก็ตายไปผู้ที่ว่ารู้จักหั้นน่ะ เสียชีวิตไปเนาะ อันนั้นอันอีกอันหนึ่งเนาะอีกอันที่สองนี่ก็แม่น กับสิแม่นหรือบ่แม่นเพิ่นว่าเกิด อันน่ะเกิดอัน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 แผ่นดินไหวเนาะอย่างตัวอย่างชื่อว่าธาตุที่ว่าที่สูงๆธาตุมันเฮ็ดหยังเฮ็ดกวมเอาพระพุทธรูปนั่นแหละจำนวนหนึ่งหั่นน่ะ เกิดแผ่นดินไหวก็เฮ็ดธาตุหั้นเงี่ยงเพพังเนาะ อันน่ะก็มีส่วนเนาะ เนาะอันหนึ่งไปแล้วเนาะสมัยอันพระอยุธยาแล้วสมัยอันใหม่ๆเฮานี้ อันศตวรรษที่ยี่สิบนี่ล่ะแม่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนี้ก็เอาอีกแล้ว ญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นสิ มันก็สิมาค้นเอาทองคำอย่างนี้แหละอยู่นำพระพุทธรูปนั่นแหละฮอดเพชรนิลจินดาที่เพิ่นเอาฝังไว้ ในส่วนหลายเพิ่นเอาฝังไว้ในอันนั้นในในในตาของพระพุทธเจ้าเนาะ เนาะของลาวเขาก็มี อ่าจุว่าของลาวเขาก็เป็นห่อมาแกะเอาไปจนหมดจนบ่เหลือ ตาพระพุทธรูปหั่นน่ะ ที่ว่าเพิ่นฝังเพชรนิลจินดาไว้ในตาหั่นน่ะ แล้วแม่นเอ่อสงครามโลกครั้งที่สองนี่ก็มันสิมาเอาอีก ขุดค้นก็แม่นครูบาที่ว่าเจ้าอาวาสต่างๆเพิ่นก็ได้กลับคืนเอาพระพุทธรูปโอบขี้ดิน โอบบัดนี้โอบปูนซีมอกซีเมนต์ไปหั่นแหล้วมันมีซีเมนต์แล้วเนาะ โอ้ไปแล้วก็เอา ลางเทื่อก็เอาโอบแล้วก็ยังบ่ได้เอาไปใส่ได้ก็ตั้งอยู่คือเก่าแต่ว่าเป็นพระพุทธรูป อันนั้นนั่นนั่นปูนเนาะ ที่จริงข้างในฮะมันแม่นทองคำพุ่นล่ะหรือว่าทองสำเร็จหรือว่าทองมีค่ามีหยังพุ่นล่ะ อันน่ะ ตั้งไว้คือเก่าอันผู้เพิ่นเอาไปได้เพิ่นก็ไปฝังไว้แคมน้ำเนาะ ส่วนหลายแคมน้ำป่าสักแคมน้ำอัน เจ้าพระยาอย่างนี้แหละมันพอมีน้ำป่าสักกับน้ำเจ้าพระยามาจวบกันเด้ หั่นน่ะฝังไว้แคมน้ำแคมตอกไปบัดนี้มันเทื่อมันก็มีน้ำเซาะน้ำหยังก็ไหลหนีก็ ค้นหาบ่ได้อะญี่ปุ่นมันก็เก่งเด้มันก็พยายามซอกค้นหาคือกัน หั่นน่ะแต่ว่าสมัยตะกี้อะเทคโนโลยีมันบ่สูงเนาะมันก็สิบ่มีเครื่องจับ เครื่องอันน่ะแบบว่าจับเซนอันนั้นเลเซอร์จับอิหยังอิหยังอะเซ็นเซอร์หยัง มันบ่มีมันก็เลย อันไหนมันเอาไปได้มันโคตรซอกได้มันก็เอาไปเนาะ เอาเป็นทองคำไปเนาะไปประเทศมันพู้นแหล้วคนไปประเทศ พุ่นพู้นแหล้วเนาะ อันใดค้นหาบ่ได้มันก็อยู่ในที่ดินหันต่อมาเพิ่นก็เลยว่ามาค้น อ่าหลังจากอันสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นก็พ่ายแพ้เนาะไปสงครามไปแล้วอะนะ บ้านเมืองก็สงบขึ้นมาแล้วก็เพิ่นก็มา ก็เริ่มมีการบูรณะสังขรณ์คืนใหม่อีกเป็นครั้งที่สามที่สี่พุ่นใดบ่แม่นว่าปฏิสังขรณ์นี่ นะ เนาะหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนี่เนาะ ปฏิสังขรณ์คืนใหม่อันใดที่ว่าเฮ็ดได้ ก็เฮ็ดนะคือว่าเอาดินจอกดินจี้อันนั้นปั้นดินจี้ให้คล้ายๆกันแล้วเอามา เอามาก่อใส่ตืมนั่นใส่ตืมนะท่านผู้ชมเนาะ
ยาน
อันนี้แหละจึงค่อยว่าเพิ่นก็เฮ็ดปฏิสังขรณ์มาที่ขอแล้วก็ซอกค้น
จอดที่ จอดที่ไสเกาะ จอด
เออ
เออฝน
พอแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จอดจอดที่เดินโรงเรียนละอัน ฝนตกบ่อยู่พุ่นน่ะ
แล้วบัดนี้ก็คือว่า ต่อมาเพิ่นก็เลยว่ามา มาพ้อเพิ่นก็เลยมามาพ้อ อันน่ะพระพุทธรูปหั้นหลายองค์ที่ว่าฝังอยู่ในที่ดินเนาะ บางองค์น่ะเป็นทองคำล้วนๆพุ่นบางองค์ก็เป็นทองคำผสมเป็นเงินไปซี้นะคันผสมแล้วเพิ่นว่าเงินเนาะคันทองคำล้วนคำล้วนๆเพิ่นว่าทองคำ อันน่ะ คันแม่นทองแดงเพิ่นว่าทองสำริดเนาะ ที่ว่าผสมอันคำที่ว่าผสมเงินผสม อันนี้อย่างหลายๆเพิ่นก็ว่าทองสำริดไปซั่นแหละหั้นนะเรื่องราวแม่นนั่นล่ะท่านผู้ชม เนาะแม่นว่า
ข้างหลังตำรวจใหม่เด้อคือยังขี่ หาร้อยพันหนึ่ง มันเหยียดจริงๆแหละ มันเบิ่งหลังข้างหลังอยู่
เอาเขาเจ้าก็หยุดแล้วเนาะย่านตำรวจเพิ่นสิไหม อ่าหยุดที่เท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อสิเข้าไปวัดพุ่นละอันนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเบิ่งไปโชคดีโชคดีเบิดทุกคน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะ สุขกายสบายจิต หมดทุกคนหมดทุกคนโชคดีโชคดีเบิ่งสี่แยกเพิ่น นะรถก็ติดหลายมีฝนตกแด่ก็เลยว่าได้ค่อยไปท่านผู้ชมนะ อ๋อทิ้งก่อน